รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยนักเก็ตไก่ ซี พี ยอดขายอันดับหนึ่งรสชาติใหม่ double cheese และ spicy สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอ วันนี้ผมเดินทางมาที่ถนนสีลมครับตามที่มีคนส่งเรื่องราวมายังรายการอยากให้เราเข้ามาช่วยเหลือคุณลุงวัยหกสิบแปดปีที่ขายบ๊วยเค็มอยู่ที่นี่ครับตัวคุณลุงและลูกชายเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับและภรรยาเนี่ยก็เสียไปแล้วด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกทุกวันนี้รายได้จากการขายบ๊วยเค็มซองละสิบบาทเนี่ยก็แทบจะไม่พอใช้เลยครับไหนจะค่าเช่าห้องค่าเดินทางค่ารักษาพยาบาลถึงแม้รายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยจะไม่พอใช้แต่คุณลุงก็ยังอดทนแล้วก็สู้ครับเพราะหวังเพียงแค่อยากจะให้ลูกชายเนี่ยหายจากโรคซึมเศร้าแล้วก็อยู่ได้เองตอนที่ไม่มีคุณลุงอยู่ครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณลุงขายบ๊วยเค็มคุณลุงปรีชาตรงสัจจาวัยหกสิบแปดปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่
เบยเกมครับสองละสิบบาทครับ ช่วยลุงหน่อยได้ไหมครับ เบยเกมครับ ช่วยหน่อยไหมครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับลูก
ลุงปรีชาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมกุลนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา
ครับ
The Mailbox ที่เรานัดกันไว้ว่าจะเข้ามาหา
อ๋อครับใช่ครับ
แล้วตอนนี้กำลังขายอยู่เลยเหรอครับ
ตอนนี้ลูกค้ากำลังมาเลยครับเบยเกมครับ
อ่าเนี่ย อันนี้คือ บ๊วยเค็มผมขอดูหน้าตาหน่อยนะ
ครับอันนี้อาจเป็นเม็ด เหมือนคล้ายๆเม็ดยาใช่ครับ
บ๊วยเค็มอัดเม็ด
อันนี้ผลิตในประเทศไทยครับ มีอย.
นะ
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ที่ผมนึกไว้ในจินตนาการผมนะบ๊วยเค็มตอนแรกผมผมนึกถึงบ๊วยที่เป็นลูกใหญ่ๆที่มีเม็ดด้านในแล้วก็สีขาวๆเนาะแล้วก็ใส่ซองใสๆขายตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบนั้น
ลอง อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เขาประยุกต์ใหม่ฮะ
ประยุกต์ใหม่ดูดีเลยนะเนี่ย
ทำให้ทานสะดวกดูจัง
อันนี้ขายยังไงฮะเนี่ยซองหนึ่ง
อ่าซองหนึ่งขายสิบบาทครับ
สิบบาทผมขอซื้อสักสองซองก่อนแล้วแล้วกัน
ครับ อ่าแถมอร่อยครับลองแกะดูได้ครับ
อาจจะไม่ได้เปรี้ยวเท่าบ๊วยเค็มเป็นเม็ดใหญ่ๆที่เราเคยเห็นนะแต่ว่ามันรสชาติเดียวกันเลยเพราะอันนี้เป็นเป็นอัดเม็ดมามันก็จะไม่ได้มีผงบ๊วยขนาดเริ่มมาแล้วเริ่มมา
ครับ
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้นะครับ
อืมคนที่ต้องทำงานเช้านะต้องตื่นตัวอะไรแบบเนี้ย กินเข้าไปช่วยได้ครับอย่างผมตอนนี้นี่ซื้อเพิ่มแล้วพกไปกองถ่ายบ้างดีกว่า <laughs> โอ้รสชาติอร่อยนะ
ยินดีเลยครับ
อร่อยครับ
ยินดีครับผม
จะอมเล่นระหว่างวันก็ได้ ในหนึ่งซองมีกี่เม็ดครับคุณลุง
ประมาณสิบเมตรครับ
สิบเม็ดไม่แพงไม่แพงอมได้นานด้วยคุณลุงไปรับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เยาวราชครับกล่องหนึ่งจะมีสามสิบซองประมาณราคาร้อยบาทครับ
กล่องหนึ่งมีสามสิบซองนี้สองสามสิบซองเล็ก
ซองราคาร้อยบาท
กล่องละร้อยบาทคุณลุงซื้อวันละกี่กล่องฮะ
ถ้ามีตังก็ซื้อห้ากล่องขายได้สองวัน
อืม
ถ้าไม่มีก็ซื้อทีละสองกล่องวันต่อวัน
สองกล่อง กล่องละร้อยบาทมีสามสิบซองถ้าขายหมดก็จะได้กำไรสองร้อยบาทใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับต่อกล่อง
บ๊วยเค็มแกเค็มๆเปรี้ยวๆรสชาติอร่อยค่ะกินไปนานๆก็เพลินนะคะชอบอุดหนุนแกค่ะคุ้มราคาราคาแกก็ไม่ได้คิดกำไรเยอะนะคะ
แล้ววันหนึ่งขายได้กี่กล่อง
สองกล่อง
ก็คือได้วันละสี่ร้อยบาท
ครับผม
แล้วค่าใช้จ่ายคุณลุงมีอะไรบ้างครับ
ค่าเช่าบ้านสองพันค่าน้ำค่าไฟห้าร้อย
อืมเดือนหนึ่งสองพันห้า
ครับทิ้งตังค์ให้ลูกใช้ประมาณวันละสองร้อยค่าอาหารประมาณสามมื้อของเขา
อาหารสามมื้อ
สามมื้อของเขาลูกลุงตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้าป่วยมาเก้าปีแล้วก็เป็นเบาหวานถึงขั้นฉีดอินซูลินไขมันในเส้นเลือดลุงก็ต้อง support ให้เขาวันละสองร้อยแล้วที่เหลืออีกสองร้อยลุงก็เก็บเป็นเผื่อค่าเช่าบ้านแล้วก็ซื้ออะไรที่แบบน้ำปลาอะไรจิบน้ำกินอะไรจิปาถะ
ของจำเป็นนะ
รวมเบ็ดเสร็จมันก็วันต่อวันนะลูก
ผมเรียนจบจากสาขาบริหารท้องถิ่นครับ จบจากราชภัฏธนบุรีครับ เคยทำงานบริษัท สองสาม ปีครับ แล้วก็ออกจากงานเพราะว่ามันหาเข้ากับคนเขาไม่ได้ครับ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่ครับ บางคนก็เข้าใจบางคนไม่เข้าใจครับ เป็นคนบ้าหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ครับ
มันพอไหมครับ
บางวันก็พอบางวันไม่พออาจจะมีการหยิบยืมแต่ว่าจะทำให้น้อยมากไม่หยิบยืม
แล้วมีหนี้บ้างไหมครับตอนนี้
ไม่มีครับเพราะพยายามไม่อยากเป็นหนี้เพราะลุงไม่มีปัญญาจะจ่ายเขาทำให้เราเครียด
ครับ
ครับ
เขาก็น่าสงสารนะเขาก็ลำบากอะนะบางทีไปขายของได้มั่งไม่ได้มั่งก็บางทีเขากลับมาเขาก็ไม่มีตังค์นะเขาบอกไม่วันนี้ขายของไม่ได้เลยมีอะไรกินไหมเขาก็ขอข้าวกินเออมีอะไรก็แบ่งให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
แสดงว่ารายได้หลักของคุณลุงทุกวันเนี่ยคือการขายบ๊วยเค็มนี่อย่างเดียวเลย
ใช่ลูก
แล้วขายมานานหรือยังครับ
ปีนี้น่าจะขึ้นปีที่ห้าแล้วลูก
ก่อนหน้านี้ทำอะไรครับ
ก็ขายของที่สำเพ็งขายพวกกระจุกกระจิกเสร็จแล้วมันมีปัญหาไม่ไหวไปไม่รอด
ก็เลยเปลี่ยนมาขายบ๊วยเค็มมาขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
จันทร์ถึงศุกร์ครับวันเสาร์ไปขายที่เยาวราชครับแล้ววันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์
แล้วทำไมถึงเลือกมาขายที่นี่ล่ะ
บางทีเราปวดขา นั่งได้ครับ
ปกติเขาให้นั่งไหมครับตรงนี้
เอ่อเขาลุกมารวยให้ฮะ
แปลว่าต้องยืนขายตลอดเลยเหรอครับทางนั้น
ส่วนใหญ่ลุงต้องยืนขายเพราะว่าเคยนั่งขายแล้วขายไม่ได้ทั้งที่ลุงก็ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมแต่ก็ต้องยืนขายตลอดไม่ปวดเข่าเหรอครับ
ใช่ลูก ปวดครับลูกแต่ลุงก็ต้องทนนะ
เพราะว่าถ้าไม่ทนก็
มันมันก็ไม่มีรายได้
เคยช่วยอุดหนุนแกก็สงสารแกยืนขายตรงนี้แหละเมื่อยกันมาก็นั่งอยู่ตรงนี้ประจำ
ขาแกก็ปวดนะขาแกน่ะแกถ้าปวดแล้วแกก็นั่งลงไงบางทีแกก็ใส่สายรัดอ่าลูกแกก็ช่วยอะไรไม่ได้แกก็ต้องหาต้องทำอย่างนี้แหละ
แล้วยืนนานไหมครับวันหนึ่งคุณลุงมาขายตั้งแต่กี่โมงอะ
ประมาณสักบ่ายหนึ่งโมงจนถึงห้าโมงครึ่งบางวันก็ขายไม่ค่อยดีต้องอยู่ดึก
ดึกนี่ประมาณกี่โมงครับ
ไม่เกินทุ่มหนึ่งครับ
ไม่เกินทุ่มหนึ่ง
ไม่เกิน
เพราะว่าต้องไปไหนต่อหรือเปล่าครับ
กลับบ้านไปดูแลลูกครับเพราะทิ้งไว้คนเดียวมันไม่ค่อยดี
แกก็ไปขายของเที่ยงแล้วแกก็ไปแล้วกลับมาประมาณทุ่มมะทุกวันก็โอเคอยู่แกก็เป็นคนทำมาหากินนะแกก็ทำชีวิตประจำวันแกอย่างนี้ตลอดทุกวันจะทำยังไงได้นะเกิดมาแล้วก็ต้องสู้กันต่อไปอ่ะ
แล้วทำไมคุณลุงออกมาขายตอนบ่ายโมงครับทำไมไม่มาเช้าๆหน่อยครับ
เออเพราะลุงทานยาจิตเวชอยู่ซึ่งยาจิตเวชจะออกฤทธิ์ทำให้ง่วงซึ่งทำให้ตื่นเช้าค่อนข้างลำบาก
ป่วยเป็นอะไรครับ
โรคซึมเศร้าครับ
ช่วยซื้อสินค้าหรือบริจาคช่วยเหลือเพื่อมาดูแลครอบครัวที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและดูแลลูกเพียงคนเดียวซึ่งผมเสียภรรยาไปคุณลุงป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่
แล้วก็เพิ่งเสียภรรยาไปอย่างนี้
ใช่ใช่
ภรรยาคุณลุงนี่เสียไปเครียดเกินไป
เส้นโลหิตแตกในสมองใช่ครับ
เส้นเลือดแตก
ก็แกเป็นคนที่มาสู้ชีวิตจะหาของมาขายทุกวันเมื่อก่อนนะแฟนแกยังอยู่อ่ะแฟนแกก็ช่วยกันขายอยู่ตรงนี้แหละค่ะทีนี้แฟนแกเสียแล้วแกหาเลี้ยงลูกแกแกก็ต้องหากินไปอย่างนี้แหละเพราะว่าแกไปทำอย่างอื่นไม่ได้ไง
แกน่าสงสารตรงที่ว่าเป็นคนเราเป็นโรคซึมเศร้ามันคิดไปได้หลายหลายอย่างเมื่อไวๆนี้ก็เห็นว่าแฟนแกเสียอยากเป็นกำลังใจให้แกอยากให้แกมีชีวิตที่ดีขึ้นอายุป่านนี้แล้วไม่ไม่อยากให้แกมาหากินแบบนี้อะไรประมาณนั้น
คุณลุงป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วทำไมคุณลุงถึงมาขายได้ครับ
ลุงพยายามฝืนนะแต่ลุงต้องฝืนเพราะนั้นไม่มีรายได้
แต่ลูกของคุณลุงเป็นหนักกว่าเหรอครับ
ใช่ครับทานยาเยอะกว่า
แสดงว่าตอนนี้ลูกชายคุณลุงรออยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูก
ผมอยากไปคุยกับลูกชายคุณลุงด้วยเดี๋ยวเราช่วยกันขายของให้หมดเร็วๆแล้วก็
ได้ครับ
ไปที่บ้านคุณลุงได้ไหมครับ
ได้ครับผม
โอเคครับ
บ๊วยเค็มครับ
บ๊วยไหมครับสองละสิบบาทครับ
ช่วยลุงหน่อยนะครับ
อร่อยนะครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้องเช่าของคุณลุงปรีชาเรียบร้อยแล้วนะครับจากสีลมมาตรงนี้คือเจริญกรุงแปดสิบสองใช่ไหมครับก็
ใช่ครับใช่แปดสอง
ถ้าเดินทางตามปกติของคุณลุงก็คือนั่งรถเมล์มา
ใช่
ครึ่งชั่วโมงลงหน้าปากซอยแล้วเดินเข้ามาอีกประมาณห้าร้อยเมตร
เดินเข้ามาห้าร้อยเมตร
แล้วทำไมถึงเลือกไปขายไกลขนาดนั้นล่ะ
สีลมคือลุงขายมาหลายปีแล้วลูกค้าประจำก็มีแล้วก็มันลุงชินกับคนแถวนั้นการยืนขายนานๆนี่ถ้าเราไม่ชินเราจะปรับตัวยากถ้าไม่ขาย รายได้ก็ไม่มีเข้ามาหรอกแล้วสาเหตุที่แย่ในช่วงนี้ก็คือลุงสูญเสียภรรยาไปเมื่อสามเดือนที่แล้วเส้นโลหิตในสมองแตกภรรยานี้แต่ก่อนขายไม้เกาหลังซึ่งมันก็พอจะช่วยเหลือลุงได้อีกทางหนึ่งแต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วก็ลุงเหลือทางเดียวต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยซึ่งลุงก็อายุหกสิบแปดจะหกสิบเก้าปีหน้าแล้ว
ฝนตกเขาก็ยังไปนะเขาสู้ไม่สู้ล่ะไม่ไปก็ไม่มีเงินให้ลูกกินเขาว่าบางทีก็ค้างค่าเช่าสามเดือนสี่เดือนแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะก็สงสารแกเนาะแกมีแกก็ทยอยให้ทยอยให้อะไรอย่างเงี้ย
เราเคยคุยกับพ่อว่าก็อยากจะทำงานค้าขายก็เลยมาช่วยพ่อขายครับแต่พอดีว่าตอนกลางคืนต้องกินยายาจิตเวชมันก็เลยทำให้ตื่นตื่นเวลาตื่นนอนแล้วมันไม่เต็มที่อะครับก็เลยไปช่วยได้เป็นบางวันนะครับ ก็รู้สึกเห็นใจพ่อครับพี่บางทีถ้าไปช่วยได้ผมก็จะไปช่วยมันมีความรู้สึกผิดเหมือนกันว่าเราอาจช่วยพ่อไม่เต็มที่อะครับ
ลุงอายุมากแล้วมันก็เหนื่อย อยากจะทำได้ดังใจแต่ไม่ได้ดังใจหรอกเพราะว่าเพลีย ปวดเข่า ที่ทำแบบนี้ทุกวันก็เพื่อลูก
ครับ
นะคนเป็นพ่อต้องทำลำบากแค่ไหนลุงก็ต้องทนเพราะว่า ไม่มีทางเลือก ยังไงก็ต้องสู้สุดชีวิต เพื่อลูกคนเดียวที่ลุงมีอยู่ในตอนนี้เพราะลุงไม่มีใครแล้ว
ผมคุยกับพ่อว่าอาจผมอาจจะต้องมานอนข้างถนนก็ได้ครับเคยพูดกับพ่อเขาไว้ครับถ้าพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง แล้วผมอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลย มันพูดไม่ถูกครับพี่ มันเหมือนหมดอะไรตายอยากครับพี่ เหมือนไม่มีใครอยู่กับเราบนโลกนี้อะครับ ไม่มีคนแบบเข้าใจอะไรแบบนี้ครับ ผมเคยดู เฟซบุ๊ก เพื่อนเงี้ยครับ เพื่อนแต่ละคนเขาแบบได้ดีมีงานมีการทำมีลูกมีเมียหรือไม่อย่างเงี้ย แล้วตัวเราอยู่คนเดียวหรือแบบงานก็ไม่มีอะไรแบบนี้มันก็แบบ ส่วนหนึ่งมันทำให้เราแบบนั่นด้วยอะครับ คือทำให้เราจิตตกไปด้วยอะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอ
ผมขออนุญาตถามนะครับ
ได้ครับลูก
เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของคุณลุงครับ
ลุงเขียนป้ายว่าครอบครัวลุงเป็นโรคซึมเศร้า คืออันแรกเกิดจากลูกชายอกหักเรื่องความรักเอายากินเข้าไปประมาณสิบกว่าเม็ดซึ่งลุงก็ต้องพาไปล้างท้องหลังจากล้างท้องดีขึ้นหมอวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
ซึ่งเป็นเหตุการณ์นี้เมื่อเกิดเข้าปีที่แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ทานยามาตลอด
อกหักเนี่ยมันผมว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปนะครับทำไมมันถึงขั้นร้ายแรงขนาดกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้
คือ หมอบอกว่าเกิดจากนิสัยส่วนตัวซึ่งลูกชายลุงเนี่ยชอบเก็บตัว ไม่มีเพื่อนแล้วก็ไม่ระบายให้ใครฟังอันนี้เป็นสาเหตุเสริมหมอบอกว่าเกิดจากสารเคมีในสมองที่หลั่งผิดปกติซึ่งคนธรรมดาก็เป็นได้
ผมป่วยเป็นจิตเวชนี่ตั้งแต่มสามครับตั้งแต่อกหักแล้วก็เจอเรื่องราวในชีวิตหลายเรื่องครับผมเคยกลัวกลัวแสงตอนเวลากลางคืนเวลาฟ้าจะมืดลงเงี้ยผมจะกลัวร้องไห้เลยครับพ่อก็งงสงสัยว่าเป็นอะไรก็เลยพาไปหาหมอครับหมอบอกผมป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับเครียดสะสมเยอะก็สารเคมีสมองมันก็นั่นนะครับผิดแปลกไปครับหลังผิดปกติครับ
คุณลุงบอกว่าลูกคุณลุงเนี่ยเคยถึงขั้นแบบทำร้ายตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดระหว่างวันเนี่ยครับที่คุณลุงไปขายของอะเป็นกังวลว่าจะมีอาการอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่เลย เพราะก่อนกังวลนะแต่รู้สึกเขาดีขึ้นสวดมนต์ไหว้พระเขาก็จะเข้าหาทางธรรมก็ทำให้เขาดีขึ้นนะลูก
แล้วเมื่อก่อนนะครับมีอาการที่แบบร้ายแรงขนาดไหน
ก็เกิดจากบางทีไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเลยวิเฉยๆเพราะโรคพวกนี้มันมันเครียดแล้วมันจะค่อนข้างเอาใจตัวเองหน่อยนะ
อืม
ลูกชายเขาเขาจะไม่ยุ่งกับใครเขาจะไม่สุงสิงกับใครเขาจะเอาแต่กับพ่อเขาตอนแม่เขาเสียใหม่ๆนะเขาก็ไปกลัวอยู่บ้านกลัวเขาคิดฆ่าตัวตายไงเขาก็พ่อเขาก็ไปด้วย
คือที่จริงมันก็ทำได้แหละป้าก็บอกว่าทำไมไม่ออกไปทำไปช่วยพ่อขายอะไรขายอะไรอย่างนี้เขาบอกเขาไม่ไปเขาจะไปเฉพาะวันไหนถ้าเขาต้องการไปเขาก็ไปแกก็บอกบอกโอ้ไม่เป็นไรเขาไปก็ดีแล้ววันไหนเขาไม่ไปก็ช่างเขาตามใจเขาถ้าเราไปขัดขืนก็มีปัญหาทะเลาะกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะเออเขาก็มาเล่าให้ฟังบางทีเรามีอะไรก็ให้แกมั่งก็แบ่งๆกันกินอย่างเงี้ยเออแกก็ดี
แล้วคุณลุงคิดหรือวางแผนอะไรเผื่อไว้ในอนาคตไหมครับ
ก็คิดว่ามันมีรายได้เพิ่มกว่านี้ลุงก็จะให้ซื้อของมาขายทางเน็ตซึ่งเขาก็ไม่ต้องไปพบผู้ปะผู้คนอยู่ที่บ้านก็ขายได้ก็คิดคิดไว้ว่าอย่างนั้น
ถ้าอีกหน่อยคุณลุงไม่ไหวแล้วเนี่ยเดินไม่ไหวออกไปข้างนอกไม่ไหวเนี่ยจะทำยังไงครับ
ห่วงลูกชายมากที่สุดคือใจที่ลุงปรารถนาคือ ให้เขาช่วยดูแลตัวเองได้ ลุงไม่ห่วงอะไรอีกแล้วลูก
ครับ
นะแต่ลุงก็จะสู้ต่อไป
รักคุณพ่อครับพี่ เพราะผมก็ไม่เหลือแม่แล้วก็เหลือแต่พ่อคนเดียว รักเขามาก ในชีวิตนี้ผมมีแค่พ่อกับแม่ที่ ที่อยู่ข้างผมจริงๆ ก็อยากให้สังคมเข้าใจว่าคนป่วยโรคซึมเศร้าไม่ได้แบบต้องทำร้ายคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนมากผมเห็นแต่คนป่วยโรคซึมเศร้าจะทำร้ายตัวเองมากกว่าครับพี่ ผมไม่คิดทำร้ายร่างกายตัวเองครับเพราะผมสงสารสงสารพ่อครับพี่
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
ความเป็นนักสู้ของคุณลุงที่อดทนต่อสู้ทุกอย่าง ความรักของคุณพ่อที่มีต่อลูก ตัวคุณลุงเองเนี่ยจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยก็ตาม แต่ก็ยังทำทุกอย่าง เพราะอยากจะให้ลูกชายเนี่ยกลับมาหายดี แล้วก็ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง เรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่มีใครอยากจะเป็นอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน เราแค่ต้องเข้าใจคนที่เขาเป็น และที่สำคัญนะครับ คุณลุงและลูกชายไม่ได้อยู่เพียงลำพังแน่นอน ยังมีพวกเราทุกคนอยู่เคียงข้างนะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมไปถามลูกชายคุณลุงแล้วว่าเขาบอกว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปช่วยคุณลุงขายของเยอะขึ้นเขาไม่ได้แบบว่าอยากเห็นคุณลุงเหนื่อยหรอกเดี๋ยวต่อไปช่วยกันแน่นอน
ครับ ดี ครับผม
ครับ
เอ่อรู้สึกสบายใจขึ้นครับผมเพราะว่าลูกชายแกไม่ได้เกเรเพียงแต่ว่า เป็นโรคแบบนี้เอง
ครับ
แต่ลุงก็ดีใจที่เขาจะตามไปทุกวันตัวเขาเองด้วยจะได้เลี้ยงตัวเองได้ลูก
และวันนี้ทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ก็ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อที่สู้ชีวิตแบบนี้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ คุณลุงครับ หนึ่งหมื่น บาทวันนี้ตั้งใจจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็เก็บไว้เป็นทุนเพื่อจะซื้อของมาขายจะได้ซื้อทีเดียวเยอะๆลุงจะได้ไม่ต้องไปทุกวัน
อืม อ่า
ให้มันลำบากขอบคุณรายการนี้มากครับ
ครับผม
ที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวลุงขอบพระคุณครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ครับ นี่ความฝันของคุณลุงก็ใกล้แล้วนะฮะที่อยากจะมีทุนไปให้ลูกชายซื้อของมาขายใช่ไหมฮะ
ครับ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากส่งกำลังใจให้คุณลุงปรีชาและก็ลูกชายนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้คุณลุงกันเยอะๆนะครับให้คุณลุงก้าวผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ไปได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณลุงและก็ลูกชายหายป่วยไวๆนะครับกำลังใจของทุกคนเป็นสิ่งสำคัญนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้แบบนี้นะครับต้องขอบคุณ
ครับผม ครับ ครับผม
ซี พี และ ซี พี Retailing ครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตและอยากบอกต่อ สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้า ปนสปากเกร็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ หรือเข้าไปเขียนเล่าเรื่องราวได้ที่ Facebook Page ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อมาด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อนะครับ เกิดเป็นคนต้องลุกขึ้นสู้ อย่ามีชีวิตอยู่แบบยอมแพ้ครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ แล้ววันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัส ลุงปรีชา และรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณป๊าป๊าที่ทำให้เสกเกิดมานะครับ แม้วันนี้ม้าจะไม่อยู่แล้ว เสกรักป้านะครับ แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำไม่ดีไปในอดีต จะออกไปช่วยป้าขายทุกวัน โรคซึมเศร้าไม่ได้เป็นโรคที่อันตราย โรคนี้ควรทำให้สังคมเข้าใจคนป่วยมากขึ้น โชติพลสัจจาเมตตา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ปัจจุบันเนี่ยมีเด็กทั้งหมดกี่คนแล้วครับคุณครู
สามสิบ คนครับ ก็รับเด็กนักเรียนมาจากทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลย
พักอยู่ที่นี่เลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่นี่โรงเรียนก็จัดการดูแลครบ
เหมือนเป็นพ่อแม่คนที่สอง
อยู่โรงเรียนนี้สนุกมากครับ
สนุกดีครับ มีเพื่อน
ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ชั้นอนุบาลครับ ผมชอบเรียนวิชาดนตรีมากที่สุดเลยครับ
เด็กๆที่นี่นะครับจะมองไม่เห็น เราก็เชื่อว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพ เราก็จะดึงศักยภาพให้ได้มากที่สุดในระยะเวลาที่อยู่กับเรา